สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับเสี่ยบิ๊กรถบ้านสเก้าเจริญยนต์นะครับผม วันนี้มาดูมอไซค์กันบ้างนะครับผม นี่ครับ รถทีมงานนะครับผมโอ้ หล่อมากครับคันนี้ เขาเรียกว่า Yamaha X-Max ครับผมคันนี้ จัดเต็มเลยครับผม นี่ผม จัดเต็ม อะไรแต่งแน่นๆเลยครับผม คือคันนี้ไม่ได้ขายนะครับผมคือเอามารีวิวให้ดูครับว่ารถมันสวยนะครับผมเห็นรถสวยก็เลยต้องรีวิวให้ดูครับ หล่อแล้วครับผม นี่ครับผม ดูแค่ท่อครับโอ้โห ไทยเทๆนะครับผมเนี่ย นี่ผมโอ้ ดูโชคกันบ้างครับ โชคเทนะครับผมเนี่ย คันนี้เททั้งลำเลยนะครับผม ย้ำว่าเททั้งคันเลยนะครับคันนี้ ดูครับ ดูปั๊มล่างครับ เป็นโลโก้แดงนะครับตัวนี้แมมโบ้ นี่ครับ ดูสายนี่เป็นของ HYB นะครับผม โอ้สวย น็อตไทเทครับ ท่อไทเทโชคโอลินแท้นะครับผม อะไรก็รวมๆแสนได้มั้งนี่ สวยจัดครับ มาดูชุดบนครับปั๊มบน โอ้โห นี่ครับ เป็นชิวสายธรรมดาครับผมรถไม่ค่อยได้ขับนะครับผม รถจะโจดซะส่วนมากเลยครับ นี่ครับดูชุดหน้าครับ แมมโบ้ครับผม จะได้เป็นซีพอร์ตนะครับผม คันนี้เปลี่ยนยางใหม่นะครับหน้าหลัง หน้ากว้างๆหนึบๆเลย เดี๋ยวดูรอบคันก่อนเนาะ ดูรอบคันก่อนครับ โอ้ตาคมมากครับ X-Max นี่ครับผม หล่อมากครับ Yamaha X-Max นี่ครับ ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางเดิมยังไม่ใช่แบบนี้ครับหน้าไม่ค่อยใหญ่ ดูโชคหลังของเทครับ จะเป็นลักษณะนี้ ดูครับเขาจะมี ยี่ห้อมีเบอร์ด้วยนะครับเนี่ย เททั้งลำครับผมคันนี้ X-Max เครื่องอยู่300 cc นะครับผม นี่ครับ แรงครับผม อยากฟังเสียงท่อไหมครับ เดี๋ยว ฟังเสียงท่อดูเนาะ เดี๋ยวจะสตาร์ท เดี๋ยวเปิดกุญแจก่อนครับ โอ้ เสียงดังเพราะมากครับ เสียงนุ่มๆนะครับผม เนี่ย ปุ๊บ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 เลย โอ้ หล่อมากครับ สวยจัด เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมขอบคุณครับ